สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้เองนะคะ ก็ยังคงมองว่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ ระหว่าง หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกหกห้า จุดนะคะ ก็แนวโน้ม เซนติเมนต์ เองเนี่ยอาจจะเป็นการปรับตัวลงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเองเนี่ยก็ถือว่าลงมาทดสอบแนวรับนะคะ บริเวณ หนึ่งหกหกศูนย์ จุดนะคะ ขณะที่ในส่วนของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าปรับตัวลงนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประกอบกับตัว เอ่อ วิกซ์ Index นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นนะคะ เร่งตัวกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากวันก่อนหน้านะคะ หลังจากบอนด์ยิลด์สหรัฐนะคะ ทั้งอายุ สอง ปีและ สิบ ปีเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมานะคะ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะคะ ซึ่งภาพรวมตรงนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นการแสดงความกังวลนะคะ ของนักลงทุนนะคะ ต่อสภาพคล่องนะคะ ที่จะหดหาย แล้วก็ทางด้านเฟดเองเนี่ย มีอาจจะมุมมองของเฟดที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะ มากกว่าที่เคยคาดการไว้นะคะ ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยอาจจะต้องจับตาในเรื่องของสัปดาห์หน้านะคะ ที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งแรกของปีนี้นะคะ ก็ต้องติดตามในเรื่องของท่าทีต่อเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจนะคะ หลังจากจากประธานเฟดในปีนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ และประเด็นประเด็นนี้เองนะคะ ก็ส่งผลให้ภาพฟันโฟของเรานะคะ ตลอดเอ่อตั้งแต่ สาม วันนะคะ มีการไหลออกนะคะ จากตลาดหุ้นไทยนะคะ รวมแล้วก็กว่า ห้าพัน กว่าล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันเซ็ตมาตลอดทางในช่วงของ สาม วันที่ผ่าน สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็แนวนี้เองนะคะ ทำให้เรามองว่าเอ่อแนวระหว่างเทรดนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกหกห้า จุดนะคะ แต่บริเวณแนวรับบริเวณ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ย ก็อาจจะมีการลุ้น rebound ได้นะคะ จากราคาน้ำมันโลกนะคะ ที่เราเองเห็นว่ายังคงมีการปรับตัวพุ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะช่วยประคองหุ้นกลุ่มพลังงานได้นะคะ แล้วก็เรื่องของตัวผลประกอบการของหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ ที่ก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะคะ ว่าจะมีการประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็สถานการณ์โควิดในประเทศเองนี่ก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยนะคะ เรามาอัปเดตเรื่องของตัวราคาน้ำมันกันนะคะ ก็วันนี้เองทั้งตัวเบรนท์แล้วก็ตัว ไนเม็กซ์ เองเนี่ยก็ปิดปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าทำสถิติใหม่นะคะ ในรอบ ในรอบ สาม เดือนนะคะ ก็ความกังวลเองก็จะมาเกิดจากในเรื่องของตัวสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ที่อาจจะไม่ได้รุนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องถึงกับการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะคะ เนื่องจากตัวความรุนแรงของโรคเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าอาจจะอ่อนกว่าตัวสายพันธุ์เดลต้านะคะ แล้วก็อานิสงส์บวกนะคะ จากทางด้านโรงกลั่นเอ็กซอนนะคะ ที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของตัวสหรัฐเนี่ยมีการปิดซ่อมท่อส่งน้ำมันนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุในสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของกลุ่มกบฏนะคะ ที่มีการก่อเหตุโจมตีในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ที่ใกล้กับตัวบริษัทน้ำมันแห่งชาตินะคะ ตรงนี้เองถือเป็นปัจจัยที่อาจจะเร่งในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบนะคะ จากความรุนแรงในตะวันออกกลางนะคะ ที่ ตอนนี้เองทางด้าน Goldman Sachs เองก็มีการออกมาประเมินนะคะในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะสู่ระดับหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลนะคะในช่วงของไตรมาสสามของปีนี้นะคะก็อาจจะเป็นแรงหนุนเก็งกำไรในเรื่องของตัวราคาพลังหุ้นกลุ่มพลังงานของบ้านเราได้นะคะส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยโควิดเองนะก็ต้องตอบได้ว่ายอดเสียชีวิตเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะคะจากที่ กระทรวงสาธารณสุขเคยออกมาให้คาดการไว้นะคะขณะที่ตัวตัวตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อในประเทศนะคะก็ถือว่ายังคงเทรนรักษาระดับได้อยู่นะคะถ้าหากเราเช้านี้เราสังเกตเห็นนะคะก็มีผู้ป่วยนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะคะแต่ว่าหายป่วยเนี่ย มากกว่าจำนวนผู้ป่วยนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ รายนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อาจจะหนุนในเรื่องของตัวการประชุมของสบคพฤหัสนี้นะคะที่อาจจะเห็นว่ามีการปรับโซนสีนะคะหรือว่ามีการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าดูสถานการณ์แล้วอาจจะไม่ได้รุนแรงแล้วก็ในตั้งแต่ปลายหนึ่งคิวก็อาจจะเห็นในเรื่องของกลุ่มเปิดเมืองที่อาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งได้นะคะก็อาจจะต้องรอติดตามในเรื่องของตัวสัปดาห์นี้สำหรับตัวการประชุมของสบคนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะด้วยภาพตลาดเองที่จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็ยังคงเน้นเก็งกำไรนะคะในธีมของกลุ่มเปิดเมืองนะคะเพราะในประเทศเองก็ถือว่าสถานการณ์โอมิครอนก็ไม่ได้รุนแรงนะคะก็เห็นการลดลงได้นะคะจากจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็ในเรื่องของหุ้นกลุ่มพลังงานที่ตัวราคาน้ำมันนะคะก็ยังคงทำนิวไฮต่อนะคะก็ดีต่อทั้งหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็โรงกลั่นนะคะแล้วก็หุ้นหลบภัยนะคะในกลุ่ม Defensive นะคะหรือว่ามีปันผลที่โดดเด่นจูงใจนะคะสำหรับเอ่อ Pick of the Day วันนี้ของเรานะคะก็นำเสนอหุ้นสองตัวนะคะตัวแรกเองก็อาจจะอิงในเรื่องของปัจจัยที่กล่าวไปก็คือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะคะก็เราเลือกตัวไทยออยล์นะคะที่ท็อปเข้ามานะคะก็มองในเรื่องของตัวแนวโน้ม สี่ คิว หกสี่ นะคะก็อาจจะดีนะคะจากโรงกลั่นที่ฟื้นตัวนะคะสเปรดดีเซลแล้วก็เบนซินเนี่ยก็ดีนะคะหลังจากมีการคลายล็อกดาวน์ในหลายประเทศนะคะแล้วก็มีกำไรนะคะในเรื่องของตัวสต็อกน้ำมันนะคะมีการปรับขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจัยบวกอย่างที่กล่าวก็คือในเรื่องของตัวโรงกลั่นเอ็กซอนในสหรัฐที่มีการปิดเพื่อซ่อมท่อน้ำมันนะคะก็จะทำให้สเปรดนะคะของตัวน้ำมันดีขึ้นจากอุปทานที่หายไปนะคะเนื่องจากตัวโรงกลั่นเอ็กซอนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงกลั่นดังใหญ่เป็นอันดับสี่ในสหรัฐนะคะก็มีกำลังการผลิตกำลัง โทษค่ะกำลังการกลั่นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าร้อย บาร์เรลต่อวันนะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะหนุนหุ้นในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ตัวท็อปวันนี้ที่เราเลือกเข้ามานะคะราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะแนวรับเราให้ไว้ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์แล้วก็ ห้าสิบบาทห้าสิบ สตางค์นะคะส่วนเป้าหมายทำกำไรนะคะเราให้ไว้ที่ ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์แล้วก็ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะคะตัวที่สองนะคะเราเลือก เค ที ซี เข้ามานะคะก็ มีประเด็นนะคะจากเรื่องของตัวช็อปดีมีคืนนะคะที่ยังคงเอ่อยังใช้สิทธิ์กันได้อยู่นะคะจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะก็ถือว่าจะเป็นแรงสนับสนุนในเรื่องของกระตุ้นยอดใช้จ่ายผ่านบัตรได้นะคะรวมถึงของสินเชื่อของ เค ที ซี เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวกำไร สี่ คิว หกสี่ นะคะที่ก็คงต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะคะทางฝ่ายก็มองว่ากำไร สี่ คิว นะคะของ เค ที ซี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะจากสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การเข้าสู่ high season ของการจับจ่ายนะคะจากอานิสงส์ของการล็อกคลายล็อกดาวน์นะคะแล้วก็ในเรื่องของ yield สินเชื่อที่ดีขึ้นนะคะหลังจาก กิจกรรมการดำเนินกิจกรรมกิจการทางเศรษฐกิจที่กลับมานะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติมากขึ้นนะคะเราก็เลือก เค ที ซี เข้ามานะคะราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะแนวรับเราให้ไว้ที่ ห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ห้าสิบแปดบาทนะคะส่วนเป้าหมายทำกำไรเราให้ไว้ที่ หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ Technical Pick วันนี้นะคะหุ้นเด่นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะเราแนะนำตัว บี เอ เอ็ม นะคะ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็ เอ็น อี อาร์ ค่ะ
ต่อไปจะเป็นตัว preview งบไตรมาสสี่ของเอราวัณนะคะ โดยคาดไตรมาสสี่จะรับรู้กำไรจากขายโรงแรมสมุยสองแห่งนะคะ เข้ามาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเทียบผลประกอบการปกตินะคะ ก็คาดจะขาดทุนลดลงนะคะ ซึ่งน้อยกว่าที่คาดเดิมนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ถือว่าดีขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ หลักๆก็เป็นผลบวกจากการเปิดประเทศนะคะ แล้วก็ขายมาตรการรวมถึงโครงการ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะคะ ส่งผลให้ตัว occupancy rate ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ RevPAR เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ โดยแม้ว่ากลุ่ม Hop In จะชะลอตัวทั้งในไทยและฟิลิปปินส์นะคะ สำหรับเทรนด์ของไตรมาสหนึ่งนะคะของปี หกห้า ก็อาจจะสะดุดเล็กน้อยจากการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ แต่ว่าเชื่อจะกระทบช่วงสั้นนะคะ จากว่าสายพันธุ์นี้ไม่ได้มีความรุนแรงมากนะคะ บวกกับคนเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับวัคซีนนะคะ ทั้งนี้ก็ทางฝ่ายก็อาจจะปรับ ประมาณการแล้วก็ราคาพื้นฐานลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าช่วง ช่วงที่เหลือของปีก็น่าจะเร่งฟื้นตัวขึ้นได้นะคะสำหรับผลประกอบการนะคะ อีกทั้งยังได้แรงหนุนจากตัวของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะคะ แนะนำทยอยซื้อค่ะ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สามบาทสามสิบ
มาต่อนะครับในตัว Land and House นะครับ ก็คิดว่าในเรื่องของเป้าในปี ปีนี้นะครับก็ยังมีแนวโน้มเติบโตอยู่นะครับสำหรับปีที่แล้ว ปีหกสี่เนี่ย เป้าเนี่ยถ้าแนวราบทะลุเป้านะครับคอนโดก็ยังต่ำเป้า นะครับสำหรับปีหกห้าเนี่ยเขาก็ยังตั้งเป้า แนวราบไม่เยอะเท่าไหร่ โตสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่คอนโดนี่เขาก็หวังเยอะนะครับก็ดูแล้ว เป็นการตั้งเป้าที่ค่อนข้าง conservative นิดนึงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ปีนี้เปิดเยอะกว่าปีที่แล้วก็จริงนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเปิดในครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าอาจจะรับรู้การระยะเวลาการขายไม่เต็มปีนักนะครับแต่ในเรื่องของกำไรเนี่ยปีที่แล้วนี่ก็น่าจะถ้าดูในเชิงกำไรปกติจะทรงตัวนะครับธุรกิจบ้านไปได้ดีครับเพราะว่ายอดจองมาแต่ว่า ธุรกิจเช่ายังไม่มานะครับโรงแรมกับศูนย์การค้านี่ยัง แย่อยู่นะครับเพราะว่ายังโดนโควิดกระทบอยู่ แล้วก็บริษัทลูกนะครับเช่นโฮมโปร ก็ยังขายได้ไม่เต็มที่นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยถ้าเราดูธุรกิจบ้านเนี่ยก็น่าจะไปได้ต่อเนื่อง แล้วก็ธุรกิจเช่าก็จะค่อยๆกลับมาละ จากโครงการเดิมๆมีโครงการใหม่ๆก็คือที่เทอร์มินอลที่พระรามสามนะครับแล้วก็มีโรงแรมที่ พัทยาด้วยอันใหม่นะครับแล้วก็อันใหม่ก็คือ เป็น โครงการเช่าอันใหม่ที่อเมริกาที่เขาเพิ่งซื้อมาเพราะฉะนั้นจะมีทั้งใหม่ทั้งเก่ารวมกันเพราะฉะนั้นธุรกิจเช่าก็จะมีทั้ง ของเดิมดีขึ้นมีของใหม่มาเติมนะครับแล้วก็บริษัทร่วมเนี่ยก็คิดว่าทรงของโฮมโปรน่าจะมีโค้ดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เหมือนทุก ทุก ทุกของทุกทุกการเครื่องยนต์นะครับมันเดินหน้าหมดเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็มองน่าจะมีกำไรเติบโตได้ในระดับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หุ้นตัวนี้ยังมองในเชิง พี อี เทียบกับในอดีตยังต่ำกว่าในอดีต แล้วก็ยังเป็นหุ้นที่มียิวนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ มองเป็นหุ้นที่ในเชิงคุณค่าในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็น เทรนอยู่เหมือนกันนะครับเวลายิวขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนมาหาหุ้นที่เชิงคุณค่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นช้อยตัวหนึ่งเรายังแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่สิบบาท
ต่อที่สวัสดิ์นะครับ การร่วมทำธุรกิจกับธนาคารออมสินนะครับ โดยการขายหุ้นบริษัทเงินสดทันใจออกไปบางส่วนนะครับ ทำให้สวัสดิ์นะครับไม่สามารถนำงบของบริษัทเงินสดทันใจเข้ามา consolidate ได้นะครับ และทำให้สินเชื่อลงบริษัทหดตัวลงนะครับ ในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นนะครับ สินเชื่อสวัสดิ์ก็เติบโตขึ้นทุกไตรมาสนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยสินเชื่อที่หายไปได้นะครับ โดยทางฝ่ายเนี่ยคาดว่าสิ้นปีนะครับ สินเชื่อจะหดตัวประมาณ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่สินเชื่อ หลังจากงด consolidate เนี่ยหดตัวไป สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีต่อๆไปไม่น่าจะเห็นการหดตัวลงสินเชื่อเช่นนี้อีกนะครับ โดยสวัสดิ์ตั้งเป้าที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจเดิมอย่างสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สินเชื่อจำนำที่ดินนะครับ แล้วก็สินเชื่อเช่าซื้อ นอกจากนี้ในไตรมาสหนึ่งนะครับ ปี หกห้า นะครับ สวัสดิ์จึงจะเริ่มทำธุรกิจใหม่อย่าง Buy Now Pay Later นะครับ ซึ่งตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าใน สองพัน ล้านบาทในปีนี้นะครับ และเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใน ห้า ปีข้างหน้า สวัสดิ์มีแผนที่จะนำบริษัทลูกคือบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอลนะครับหรือว่า เอส แคป นะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ในปีนี้นะครับ จากเดิมนี้มีแผนที่จะเข้าในปี หกหกถึงหกเจ็ด โดย เอส แคป จะนำเงินไปใช้รองรับการปล่อยสินเชื่อขยายธุรกิจและการพัฒนางานด้านดิจิทัลนะครับเพื่อการเป็น Tech Leasing อย่างเต็มรูปแบบและมีความสนใจเข้านำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะครับ และจะยื่นขออนุญาตกับธนาคารประเทศไทย โดย เอส แคป จะให้สินเชื่อส่วนบุคคลในวงเงินไม่เกินคนละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งจะเป็นการต่อยอดการเติบโตสินเชื่อให้กับสวัสดิ์ได้ ในส่วนกำไรไตรมาสสี่นะครับทางฝ่ายคาดว่าจะออกมาที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับตามการหดตัวของสินเชื่อและผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลงนะครับจากการช่วยเหลือลูกค้าที่รับผลกระทบจากโควิด ถึงแม้ว่าจะคาดว่าปีนี้ต้นทุนดอกเบี้ยจะลดต่ำลงนะครับและมีการกลับสำรองไปได้รายได้แล้วก็ตามนะครับ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาสสามนะครับคาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว จากรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับตามสินเชื่อที่เร่งตัวขึ้นภายหลังการคลายล็อกดาวน์นะครับ ในส่วนกำไรปี หกสี่ คาดว่าจะออกมาที่ สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยการกลับสำรองนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กำไรนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับแม้ว่าจะคาดว่ารายได้ ดอกเบี้ยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามสินเชื่อด้วยนะครับ ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรปี หกห้า ของสวัสดิ์นะครับไปที่ ห้าพันสามร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year โดยสินเชื่อเติบโตนะครับและผลตอบแทนสินเชื่อที่คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น หลังจากไม่มีผลกระทบจากการช่วยเหลือลูกค้าและการเริ่มธุรกิจใหม่อย่าง Buy Now Pay Later นะครับจะช่วยทำให้ผลตอบแทนสินเชื่อเพิ่มสูงขึ้น คงราคาพื้นฐานไว้ที่ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบ ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับสวัสดิ์
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการแกว่งตัวของราคาทองคำที่ค่อนข้างผันผวนนะคะแล้วก็เห็นการพักตัวลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะไปเทสแนวรับระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมานะคะ ตอนนี้เนี่ยแกว่งตัวในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยมองในเรื่องของแรงกดดันที่ทำให้ราคาทองคำยังอยู่ในทิศทางการพักตัวลงในระยะสั้นนะคะมาจากการ พุ่งทะยานขึ้นของตัวบอนด์ยิลด์นะคะของสหรัฐ ทั้งอายุ สอง ปีแล้วก็ สิบ ปีนะคะโดยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง ปีนะคะในส่วนของบอนด์ยิลด์อายุ สิบ ปีของสหรัฐเนี่ยเมื่อวานไปแตะระดับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่เช้านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางปรับขึ้นนะคะทะลุระดับ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยเดินหน้าแข็งค่าเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญนะคะดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ย แข็งค่าขึ้นไปทดสอบระดับ เก้าสิบ ห้าจุดแปดศูนย์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มาจากกระแสคาดการณ์ในเรื่องของเฟดนะคะว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาซึ่งอาจจะมากในอัตราที่มากกว่าที่ตลาดคาดได้นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์เองแล้วก็ตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยปรับขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นแรงกดดันกับในส่วนของตัวราคาทองคำมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเองถ้าไปดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขดัชนีภาคการผลิตที่รายงานจาก การสำรวจของเฟดนิวยอร์กนะคะ ก็ร่วงลงสู่ระดับลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมนะคะ ตรงนี้เนี่ย ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ว่าจะอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ จากระดับที่รายงานในเดือนธันวาคมที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ตรงนี้เนี่ยสะท้อนภาพในเรื่องของภาคการผลิตของสหรัฐที่เริ่มชะลอชะลอตัวลงนะคะ หลังจากที่เห็นตัวเลขเนี่ยมีการฟื้นตัวมาต่อเนื่องในรอบ สิบแปด เดือนนะคะ ก็มองว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาช่วยประคองในเรื่องของการปรับลงของตัวราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ร่วมกับในส่วนของความกังวลเกี่ยวกับการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของทองคำเองเนี่ยยังถูกมองเป็น inflation hedge asset อยู่นะคะ โดยในส่วนของตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นนะคะ โดย West Texas แล้วก็ในส่วนของ Brent เองเนี่ยปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีนะคะ ตรงนี้ก็หนุนในเรื่องของ การเร่งตัวของเงินเฟ้อแล้วก็เป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะคะ ขณะที่คืนนี้เองเนี่ยจะมีรายงานตัวเลขการขออนุญาตก่อสร้างนะคะของสหรัฐเองเนี่ยคาดการณ์ว่าเดือนธันวาคมเนี่ยตัวเลขน่าจะชะลอลงจากเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนตัวเลข Housing Start นะคะ ตัวเลขยอด สร้างบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงด้วยนะคะ ตรงนี้เลยมองว่าในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยน่าจะได้ รับแรงหนุนส่วนหนึ่งนะคะ เข้ามาช่วยจำกัดในเรื่องของตัวดาวไซด์นะคะ จาก ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ติดตามในเรื่องของทิศทางของตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกกันต่อนะคะ ก็ถ้าเห็นราคาน้ำมันเนี่ยยังทะยานขึ้นได้ต่อนะคะ จากประเด็นในเรื่องของตัว อุปทานที่อาจจะลดลงจากความ ไม่สงบนะคะในหลายๆประเทศนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเข้ามาช่วยหนุนในส่วนของราคาทองคำให้มีจังหวะดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ เรามองในส่วนของตัวราคาทองคำสปอตนะคะ วันนี้น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็ยังอิงในทางพักตัวอยู่นะคะ เรามองกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพั พันแปดร้อยสิบแปด นะคะ ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ลงมาเรามองว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ก็เป็นแนวรับถัดไปนะคะ ส่วน จี โอ เอส สองสอง เนี่ย ตอนนี้เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตอยู่ประมาณ สาม เหรียญนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากเรามองว่าลงมาทดสอบแนวรับเนี่ยน่าจะมีจังหวะดีดกลับได้นะคะ ถึงแม้ว่าในส่วนของ ตัว upside เนี่ยจะถูกกดดันด้วยในส่วนของตัว bond yield แล้วก็ตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ เราจึงแนะนำเป็นการ trading นะคะ ในกรอบ หนึ่งแปดหนึ่งสาม ถึง หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะคะ ในส่วนของตัว จี โอ เอส สองสอง ในวันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำที่เรานำมาฝากวันนี้ค่ะ